สวัสดีจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาชมวิว ชมวิวภูเขา ป่าไม้นะจ๊ะ พุ้นล่ะพระเอก พระเอกนาอยู่พุ้นน่ะ เฮ็ดอีหยังน้อพ่อใหญ่บัดนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดนำกันจ้า มาหาเบิ่งเห็ดสมองจ้าพี่น้อง ละย้านตกเทรนด์นำเขาแหม โซขี้ไล่ก็ให้เก็บจักคลิปแหน่เด้อพี่น้อง พอได้ว่า เออ เขามาเบิ่งช่องไอ้นา นามันมีเห็ดสมองเก็บนำเขาอยู่ตัวนี่ พอได้ว่าน่ะนะ ก็เลยสิพาพี่น้องมาหาย่างเลาะนำกัน พี่น้องเข้าไปเบิ่งหลายๆช่องก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะจ้าว่ามันมีพิษ บางประเทศเขาเจ้าก็เก็บไปกินอยู่ ที่แรกนาก็ว่าสิบ่เก็บ พี่สาวพรของสเตฟานนี่ก็เลยบอกว่า เก็บมาเบิ่งกันดู ถ้าพ้อน่ะ ข้อยเฮ็ดกินเป็นอยู่พะนะ ข้อยสิบอกวิธี ว่าเฮ็ดแบบใดพะนะ นั่นเด้ พี่น้องจ้า ตุ่มงุ่มอยู่นี่เด้ พ้อนำเขาอยู่ตัวนี่ นี่เด้ นี่เด้ เฮ้ย เฮ็ดจั่งใดบัดนี่ มีดปาดซะเลย โอ้ นี่จ้าพี่น้องจ้า เก็บ ตาหน้าคือว่าเหลียวเห็นดอกหนึ่งอยู่นี่นอ ไสนอย่างมาคือว่าเห็นแวบๆอยู่นี่ วิบแวบวิบแวบ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ นี่เด้จ้า นี่เด้ นี่เด้ โอ้ย ไปอยู่อะไรในนั้น มีงูบ่ล่ะ ปะโถ มันหมุนอยู่ใต้นี่เลยจ้าพี่น้อง โอ้ เอาขึ้นบ่ได้จ้าพี่น้องจ้า เอาขึ้นบ่ได้ เด้ สองดอกนั่นเอาบ่ได้ดอกจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ หน่อยก่อน โอ้ย เอาบ่ได้จ้ะพี่น้อง แน่นเป้งเลย แน่นเป้งเลย เอ้า ถิ่มอยู่ในหั้นละ ได้อันเดียวก็เอาอันเดียวจ้ะ นี่เนาะ ย่างต่อกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปลุ้นนำกันจ้ะพี่น้องว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใด นี่เด้อพี่น้อง โอ้ เอา พลอยพลอยเด้อล่ะ นี่ ซุ่นถืกปุ๊บกะ เห็นแล้วว่าหลุดปั๊บโลด โอ้ ดอกนี้ดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ แปะเต็มมือหน้าจ้ะพี่น้อง นี่เลยจ้ะพี่น้อง หันมาทางนี้ก็แม่นเลย นี่เนาะค่ะ เอามีดซั่วคือสิยากอยู่ดอกพี่น้อง เอามืองัดเอา โอ้ เงาใหญ่เติบจ้ะพี่น้อง พุ้นล่ะ ปาด เบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง เกือบเต็มฝ่ามือหน้าเลย เสียดาย อุ้ย นี่เด้ เป็นยังไงล่ะ พี่น้องเห็นกันบ่จ้า โอ้ย มันมืดเนาะค่ะเนาะ นี่ไหมจ้า นี่เนาะค่ะ ปาด พี่น้องเบิ่งแน่จ้า เอาหน้าวางไว้นี่ก่อน นี่เนาะจ้า อยู่ตารางนี่ คันแม่นนาเอิ้นเพิ่น นาก็สิเอิ้นย่าเฒ่าจ้ะพี่น้อง ลาวเฒ่าแล้วล่ะ แต่ว่าลาวบอกว่า เก็บมาเดี๋ยวสิพาเฮ็ดว่ามันเฮ็ดแบบใด มันเฮ็ดกินได้พะนะ นาก็เลยสิเก็บไปให้ย่าเฒ่าจ้ะ เพิ่นสิเอาไปปรุงน้ำซอสพะนะ เก็บมาให้เบิ่งดู ย่าสิบอกวิธีเฮ็ดกินพะนะ เพิ่นว่าบอกนานะ เดี๋ยวใส่กะต่าก่อนจ้ะ นี่ไง โอ้โห ดอกสวยงามมาก เป็นตาฮักมาก แต่พิษเธอน่ะร้ายแรงจริงนะ แม่ดอกสมอง <laughs> ว้าย นี่เด้พี่น้องจ้า โอ้โห ป๊าด บ่แม่นธรรมดาเด้จ้ะพี่น้องจ้า มึงแน่ ป๊าด น่าสะออน หนึ่งดอก เอาขึ้นมาเบิดนี่เลยจ้ะพี่น้อง สองดอกอยู่นี่ ป๊าด ใต้ตารางพุ้นก็มีอีกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ พุ้นนะคะ พี่น้องเห็นบ่จ้ะ เห็นไหม ดำๆ นั่นไหม เดี๋ยวน่าเอามีดแซะ ดอกหนึ่งไหลเข้าไปทางในแล้ว บ่เอาดอกจ้ะพี่น้อง ย่านงูตอด ถ้าจะมีงู ไปลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงครึ่งสวีเดนจ้ะพี่น้อง อากาศเย็นๆ นิดๆ มื้อนี้ พี่น้องม่วนนำนาบ่ นาพามาย่างเบิ่งเห็ดนี่ คลิปนี้ก็สิเทิงเก็บเทิงเว้าเด้อพี่น้อง ค่อยๆ ไปนำกัน นี่เด้ เห็นไหม อู้ ป๊าด พี่น้องเบิ่งแน่ มันงัดยากอยู่เด้อพี่น้อง หมู่เจ้าอย่าว่ามันงัดง่ายเด้อ พุ้นล่ะ ป๊าด เต็มมือนาเลย แปลกเนาะ มนขึ้นนำอันนี้แหม นำมันก้อนหินแหม โอ้ แตกพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มันพลอยขนาดเด้พี่น้องเอ้ย มึงแน่ มึงแน่ ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นเด้อย่าเอ้ย พุ้นนะจ้า เข้าใจหลบเนาะ นี่ไงพี่น้อง เออ นี่แม่จ้า เข้าใจขึ้นขนาดเลยนะ ได้หลายแล้วจ้ะพี่น้อง ป่านี่เข้ามาป่าแรกนี่คุ้มเลยจ้ะพี่น้อง น่าหมานอยู่เด้ เข้ามาป่าแรกก็ได้เห็นเลยจังซี้นะ บ่ค่อยได้แล่นป่าปานใด ไคอยู่ หมานอยู่ช่วงนี้พี่น้องจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะ กดไลค์ให้นำแน่ เพื่อได้เป็นกำลังใจเนาะจ้ะ ฝรั่งมาปั่นจักรยาน <laughs> ฝรั่งเอ้ย มีป่าไหนมีเห็ดมั่ง บอกหน่อย ดอกใหญ่ใหญ่จ้ะพี่น้องจ้า มึงเนี่ยค่ะ เหง้าใหญ่มาก เก็บไปลุ้นไปจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหันบ่อยากกรีดเนาะ <laughs> เอาพอม่วนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้คือนาพาพี่น้องมาเลาะเก็บเห็ดนำกัน ก็คือนาก็อยากให้พี่น้องฮู้เนาะว่า เห็ดสมองทางนานี่ก็มีเก็บอยู่ แล้วก็นาก็พาพี่น้องมาย่างป่านำกัน ก็คือมาเอาความสนุกสนานนะจ้ะพี่น้อง ก็คือได้ลุ้นกันย่างเก็บเห็ดไปพร้อม คุยกันไปแน่ แต่ว่าเห็ดสมองนี่ บ่ได้เก็บไปถิ่มเด้อจ้ะพี่น้อง ก็คือย่าเฒ่านะแม่จ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดกินเป็นอยู่ คันแม่นนาเห็นแหน่ เก็บไปให้เพิ่นแหน่ เพิ่นสิบอกวิธีเฮ็ดว่าเฮ็ดแบบใด มันกินได้อยู่ เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นสิบอกวิธีหลานสะใภ้เฮ็ดเนาะจ้ะ นาก็เลยสิมาเก็บ แล้วก็เอาไปให้เพิ่น นั่นล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ เข้ามาเก็บเห็ดนำกัน ติดตามรับชมจนว่าแล้วเนาะจ้ะ นี่ล่ะ จนว่านาบ่ย่างหาต่อ ถึงมันค่ำนำจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า